ตัดหญ้าแบบไหนหญ้าแตกหน่อเร็ว เพราะว่าเรามีเทคนิคและมีวิธีการตัดแล้วให้หญ้าเขาแตกยอดแตกหน่อออกมาเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราตัดแบบไหนนะครับ ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้อง วันนี้ก็บรรยากาศค่ำๆนะครับ ก็ภารกิจของผมก็คือ เอาอาหารให้วัวนะครับ หลังจากนั้นก็ตัดหญ้าสดนะครับ พี่น้อง ตัดหญ้าสดแล้วก็ให้วัวกินนะครับ ก็ประมาณตัวหนึ่งก็ประมาณ5 กิโลนะครับ พี่น้อง ทีนี้ FC นะครับ ตอนเช้าได้เดินมาถามว่าหญ้าของผมนั้นทำไมถึงสวย แล้วก็ตัดอย่างต่อเนื่องนะครับ มีเคล็ดลับการดูแลแบบไหนนะครับ แต่ของพี่น้องเกษตรกรบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ บางคนปลูกหญ้าได้แล้วไม่กล้าตัดก็มีนะครับ ปลูก1 ปีเพิ่งตัดได้แค่รอบเดียว แต่ผมนี้ตัด 3-4 รอบแล้วนะครับ พี่น้อง เพราะว่าเรามีเทคนิคและมีวิธีการตัดแล้วให้หญ้าเขาแตกยอดแตกหน่อออกมาเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราตัดแบบไหนนะครับ เราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง หากว่าตัดเราตัดเสมอดินเลยนะครับ เมื่อตัดเสมอดินหน่อใหม่เขาจะได้ออกมา หรือหญ้าที่ยังอ่อนเขาก็จะแตกยอดมาจากหน่อเดิมนะครับ พี่น้อง อันนี้ผมตัดได้แค่ 4-5 วันนะครับ และหลังจากตัดแล้วเราใส่ปุ๋ยนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับใส่ปุ๋ยทุกกอเลยนะครับหญ้าเขาจะได้แตกหน่อมาใหม่ นี่แหละครับ พี่น้องหญ้าแตกหน่อมาใหม่และวัวเขาก็จะได้กินเร็วนะครับ ก็จึงนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับ ก็หลายท่านนะครับ ตัดหญ้าแล้วชอบไปตัดข้างบนนะครับที่จริงไม่ใช่ เราตัดเสมอดินเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ แล้วเขาก็จะแตกหน่อมาใหม่ เยอะนะครับ พี่น้องดูได้ ตัดหนึ่งต้นแตกหน่อมาใหม่เป็น10 ต้นก็มีนะครับ เหมือนกับหน่อนี้นะครับ ออกมาเป็น10เลยนะครับ อันนี้เป็นหญ้าหวานนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูนะครับนี่นะครับดูได้นะครับ นะครับพี่น้องก็ดูได้นะครับ ผมใส่เสร็จตะกี้ เดี๋ยวไม่กี่วันเขาก็จะแตกหน่อมานะครับ ผมตัดแล้วใส่ปุ๋ยตามเลยนะครับ พี่น้อง หากว่าเราทำอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้หญ้าให้วัวกินอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวประมาณอีก 3 อาทิตย์ก็ตัดอีกนะครับ อันนี้ 40 วันตัด 40 วันตัดนะครับของผมนะครับ ก็กว่าเราจะตัดฝั่งโน้นในกินเสร็จ ฝั่งนี้ก็จะสวยตามมานะครับ พี่น้องแล้วก็เปิดน้ำสปริงเกอร์ อาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับ เพื่อให้เขาได้รับความชุ่มชื้น นี่นะครับการเทคนิคการตัดหญ้าเพื่อให้แตกหน่อเร็ว และวัวจะได้กินต่อเนื่องนะครับ ก็ตัดเสมอดินเลยนะครับ พี่น้อง หาว่าตัดเหนือดิน แล้วหน่อที่ออกมาเขาไม่สวยนะครับ อันนี้ตัดเสมอดินเวลาเขาแตกหน่อมาเขาก็จะออกราก รากใหม่ก็ ไปถึงพื้นไปถึงดินเร็วนะครับ เขาจะได้ดูดสารอาหาร มาหล่อเลี้ยงลำต้นแล้วก็จะได้โตทันนะครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เทคนิคการตัดหญ้า เพื่อที่จะให้ วัวได้กินต่อเนื่อง ตัดเสมอดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย ตามไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ